สวัสดีครับ ปูพาไปวันนี้จะมาเก็บตกบรรยากาศงานลอยกระทงที่คลองผดุงกรุงเกษมครับ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่จัดให้มีงานลอยกระทงขึ้นที่นี่ แต่ถ้าใครคิดไม่ออกว่าไอ้คลองนี่มันอยู่ที่ไหนแล้วก็คลองสีเขียวๆที่อยู่ข้างๆสถานีรถไฟหัวลำโพงนั่นแหละครับ แต่วันนี้เขาปรับปรุงหน้าตาซะจนสวยงามอวดสายตาชาวต่างชาติได้เลยครับ ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วมาพูดถึงคลองนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ คลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยจัดว่าเป็นคลองเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 หลักๆ แล้วใช้เพื่อขนส่งพวกผลิตผลทางการเกษตร ไปมาระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับเขตเทเวศ คลองนี้เนี่ยนอกจากจะใช้ในการขนส่งแล้วเนี่ยมันยังเป็นการขยายตัวเมืองออกไปด้านรอบนอก เพราะว่าประชาชนหรือว่าชาวบ้านในสมัยนั้นเนี่ยนิยมที่จะขยับขยายออกไปอยู่นอกกำแพงพระนครกันมากขึ้นนะครับ สำหรับบรรยากาศของงานคืนนี้นั้น โดยทั่วๆไปก็มีการออกร้านขายของ ทั้งอาหารคาวอาหารหวานขนมนมเนยอาหารไทยต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียว ที่จะเจอกันแน่ๆเนี่ยก็จะเป็นประเภทพวก ลูกชุบเอยข้าวแช่เอยจ่ามงกุฎเอยบุหลันดันเมฆซึ่งเป็นของที่หายากหลายๆอย่างนะครับก็มาพบกันได้ที่นี่ครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีการสาธิตการทำกระทงต่างๆ เยอะแยะมากมายพร้อมกับจุดถ่ายรูปนะครับ กระทงต่างๆที่เห็นเนี่ยก็จะเช่น กระทงใบลาน กระทงกาบกล้วย กระทงรวงข้าวแล้วเยอะแยะมากมายเลยครับ ยังมีการติดตั้งแลนด์มาร์คที่มาจาก 5 จังหวัด เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย สมุทรสงคราม ร้อยเอ็ด กันตั้งอยู่ในคลองนั่นเลยครับ ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยใช้ได้ทีเดียว นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีเวที ซึ่งเวทีนี้ก็ดูแปลกตา เพราะว่าตั้งกันอยู่คนละฝั่งคลองกับคนดู คนดูจะอยู่ฝั่งหนึ่ง ส่วนเวทีก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมีการเล่นแสงสีเสียงกับลำน้ำเป็นช่วงๆ ลองฟังตัวอย่างแสงสีเสียงคร่าวๆกันก่อนนะครับ เอาละวันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ แต่คราวหน้าจะไปที่ไหนต้องคอยติดตามกันนะครับ หรือว่าใครอยากให้ปูพาไปไปถ่ายบรรยากาศที่ไหนมาให้ดู แวะมาบอกกันได้นะครับ แล้วเราจะเจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ